ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่ง
เฮ้ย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 
เดินเดินเดินไม่ต้องวิ่งไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบ ไม่ต้องแคบ
เฮ้ย
ไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบให้ผีลงไปก่อนลงให้ผีลงไปก่อน เดี๋ยวมันทับกัน เดินเดินเดินเลยกันเลยกัน
ไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ให้ผีลงก่อนไม่ต้องแคบ เห็นไหม อันนั้นขึ้นไม่ได้ลูกขึ้นไม่ได้ ไงนี่เลยดิ วู้
เออ เดี๋ยวจับเลย แล้วเราไปก่อน
เออลงลง ก็ผีก็ลงนะเดี๋ยวผีก็ลงมา เหนื่อยไหม ลงเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหม ฮะ เหนื่อยไหม
เดี๋ยวพ่อมานะ
ฮะ ลงไหน ลูกลงไหน ฮะ เอาดูลงไม่ได้ลงมันเสียแล้วมันเสีย มันเสียเออมันเสียลงตอนนี้ ลงนี้เลยนี่ลงนี้ก็ได้ลง ลงไหนลงนู้นเอาลงเลยดิ เลยดิ เดี๋ยวได้เปื่อน
มันไม่คือเลยนะ
ไม่เปื่อน ไหนขึ้นไปเลย
ใส่กระโปรงมันไม่คือเลยนะ
มามาลงนี่แล้วลงนี่แล้วนี่ ลงนี่แล้ว ไหนบอกทะเลดิไหนไหนเลยไหน ไหนมาเลยดิ ไป